เพ็ญแคบหมู ทุกทีอยู่ตรงมุมโน้นใช่ไหมคะ อ๋อ ของฝากตลาดสันป่าข่อยนะคะ แวะมาอุดหนุนป้าเพ็ญกันนะคะ แคบหมูเจ้าดังในสันป่าข่อยอร่อยที่สุดเลยค่ะ มีตั้งแต่ราคาเท่าไหร่นะคะ ถุงเล็กๆ ถุงเล็กๆกี่บาทนะคะ สามสิบบาทนะคะ มีตั้งแต่ถุงราคา สามสิบบาทนะคะ ของข้าวกรอบอร่อยนะคะ รสชาติกลมกล่อมนะคะ แวะมาซื้อเป็นของฝากได้นะคะ มีห้าสิบบาทนะคะ นี่นะคะ ป้าเพ็ญแคบหมูนะคะ อร่อยนะคะ แวะมากันนะคะ ถุงร้อยบาท กิโลเท่าไหร่คะป้าเพ็ญตอนนี้
ห้าร้อยห้าสิบ
อ๋อ ตอนนี้กิโลห้าร้อยห้าสิบนะคะ ดูนะคะ ถุงใหญ่ๆเลยนะคะ ต้องสั่งล่วงหน้าไหมคะ หรือว่ายังไง
สั่งได้เลยค่ะ
อ๋อ สั่งได้เลยนะคะ ของป้าเพ็ญอร่อยอร่อยนะคะ แวะมาซื้อแคบหมูป้าเพ็ญได้นะคะ กรอบอร่อยค่ะ เก็บไว้ได้นานกี่วันกี่เดือนคะ
กินไม่หมดแช่ตู้เย็นได้เป็นเดือน
อ๋อ วิธีเก็บรักษาก็คือแช่ตู้เย็นไว้นะคะ มัดปากถุงให้แน่นแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณป้าเพ็ญมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ